วันนี้ผมลักพาตัวเพื่อน และพาพวกเขาไปปล่อยทิ้งตามพิกัดต่างๆ ทั่วประเทศไทย โดยที่พวกเขาไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ไม่สามารถใช้มือถือ และเขาต้องหาทางกลับมาถึงผมให้ได้ ผมเตรียมภารกิจให้เขาทำทีมไหนที่ทำภารกิจสำเร็จ และหาทางมาถึงผมจะเป็นทีมที่ชนะในคลิปวันนี้ ทุกคนทุกข้างหลังเรามีรถตู้สามคันนะครับ บอกเลยแต่ละคันจะไปพิกัดไม่เหมือนกันนะครับ
อ่า
ก็คือมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปที่เดียวกันแล้วก็ต้องสู้กันพร้อมกันนะ บอกเลยมันมันกระจายไปทั่วประเทศ
จะเจอกันไหมเนี่ยวันนี้จะเจอกันไหม
ไม่พวกคุณไม่เจอกันหรอก
อ่ะเอาป่ะ
อ่ะเอาง่ายสุดใครอยากได้คันที่หนึ่ง
จับจับ
หนึ่ง
เอาเราเหรอ
เราเนี่ย
หนึ่ง
นี่ยกยกสองยกยก
เออเราเลย
นี่ยกก่อนยกก่อน
ครบแล้วยกครบแล้ว ยกครบแล้ว
ไม่เกี่ยวชุบโป้งเนี่ยชุบโป้งเนี่ย
อะไรยกโบอะไร
อ่ะอ่ะจุ๊บโป้งเลยมาดิ
เออชุบโป้งเลย
มาดิมาดิมาดิ
ไปยิงชุบที่เดียวนะ
ปลดกระเป๋า
อ่า
ใครแพ้แก้ผ้าใครแพ้แก้ผ้าแก้ผ้าแต่เช้า
อะไร
มา
เลย
เป่า
ใครใครแพ้เปลือยผ้าไป
พูดไม่คิด
ชอบไปเลยชอบเลย
พูดไม่คิดอะไรคือ
มาเร็วเร็วเร็ว
เป่ายิงฉุบนะเป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบฉุบฉุบ ไม่ใช่ไม่ได้ลงลงเดี๋ยว
ชาวชนะชาวกับแห้งขึ้นคันแรก
ผมต้องสารพี่บอยให้ขึ้นคันที่สองเลย
กูจะไปกันไหนเนี่ยขอขึ้นรถก่อนแล้วตอนเนี้ย
ให้บอยขึ้นคันที่สองผมคันที่สามเอง
และก่อนเราเริ่มอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามด้วยมันใช้คุณเพียงแค่หนึ่งวินาทีนะกดไลค์กดไลค์กระทืบไลค์นะครับป่ะเรามาเริ่มกัน
พี่เอ็ม
ว่าไง
ดู เป็นเป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้คู่กับพี่เอ็มนะแต่พี่เอ็มคู่พี่เนทชนะนะผมก็เหมือนพี่เนทแหละชนะแน่นอน
ใช่ เออ เราทำแบบหนังไอ้นี่เลย
อะไร
หนังเจมส์บอนด์อะเวลาคนโดนจับอยู่ท้ายรถอะนับว่าเลี้ยวซ้าย
เราจะรู้ได้ไงว่ารถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเรามองไม่เห็น
ความรู้สึก
แล้วถ้าหลับอ่ะพี่แล้วหลับแล้วตัวมันเอ็นเนี้ย
ก็อย่าหลับ มึงไม่ตั้งใจอ่ะมึงไม่เอาจริงอ่ะ
เฮ้ยพี่แห้งรถเราจะออกแล้วเว้ยแต่เมื่อกี้พี่พูดไม่คิดนะไอ้แก้ผ้า
เฮ้ยคิดอันนี้คิดครับ
คิดนะ
ผมไม่ได้เป่าให้ฉุบ
โอ้โหพี่ก็พูดแล้วกันต้องเป็นผมนะ
ไว้ลุ้นอยู่เลยว่าแต่ละทีมมันใครจะชนะใครจะทำอะไรเพราะผมเองก็เริ่มไปแล้วว่าแต่ละคันมันจะไปพิกัดไหนแต่ก็รอดูถูกทิ้งในประเทศไทยใครจะกลับมาทันใครจะชนะนะครับ
มาแล้วนะเราก็จะเปิดประตูลงมาแล้วนะครับ ทานทานที่ไหนก็ โอ้ยดู
เฮ้ย
เฮ้ยมันที่ไหนแล้วรถมันจะไปยังไงอะ
โอ้โหพี่
เฮ้ยไหนที่ไหนวะ ที่ไหนที่ไหน
ป๊าดเอาแล้วอุ้ย ดอกเกลือเฮ้ยดอกเกลือสมุทรสาครใช่ป่ะใช่ป่ะ
ดอกเกลือ ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ใช่
ไอ้นี่มันไอ้นี่นี่วัดนั้นป่ะ
เอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเคยมาเราเคยมา
เอ้ยใช่ใช่ใช่
วัดวัดที่เรามาทะ
ลงอะไรส้วนส้วน
วัดเอออาจารย์ส้วน
อาจารย์อาจารย์ส้วนใช่อาจารย์ส้วนไหม
นั่นบ้านบ้านนั้นที่เราเราเอารถก็ไปจอดไง
อุ้ย อุ้ยส้วน
เฮ้ยไอ้ที่อะไร มึง
งู
งูงูไหนกูกลัวไหมไหนไหนงูเต่าไอ้บ้า
เต่า
ไอ้เหี้ยกูแย่ไอ้เหี้ย
นึกว่างู
เฮ้ยโถ่เฮ้ย
รับภารกิจ
พี่มา รับภารกิจเรียบร้อยแล้ว
สู้
ไปขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณมากครับพี่
ๆดีครับผมเจอกัน
เดินครับ
ขณะที่พวกเขาไปถึงพิกัดของเขา เดี๋ยวเราจะไปถึงจุดปลายทางหรือ finish line จุดเส้นชัยของเราวันนี้นะครับ ก็คือ สวนสาธารณะนะครับ ป่ะผมยังไม่รู้เลยว่าแต่ละคู่เขาไปถึงที่ไหน เพราะว่าเขาสุ่มเลือกรถตู้ มันมีคันหนึ่งไปอยุธยา อีกคันหนึ่งไปฉะเชิงเทราและอันสุดท้ายสมุทรสมุทรสาครหรือสมุทรสงครามจำไม่ได้สมุทรสมุทรสาครมั้ง ก็เลยทั้งสามพิกัดมันคือห่างจากจุดนี้หนึ่งร้อยกิโลเมตรเลยนะครับ เฮ้ยลุ้นอยู่ว่าแต่ละแต่ละคู่มันไปถึงที่ไหน แล้วใครจะทำสำเร็จอะไรวะ สนุกแน่
ภารกิจนะครับมาเริ่มเลย
ภารกิจ
ทีมไหนถึงจุดปลายทางก่อนชนะ
ปลายทางก่อนชนะ
ผมเตรียมภารกิจทั้งหมด เก้า ข้อที่ทุกทีมต้องทำให้ครบ เช่น จีบผู้หญิงและขอเบอร์ถ่าย TikTok ลงบัญชีของคนแปลกหน้า และตะโกนกลางตลาดว่า สวัสดีครับ ผม My Mate Nate และถ้าใครอยากจะอ่านภารกิจละเอียดก็กดหยุดและอ่านให้ครบนะครับ
ห้ามใช้รถซ้ำใช้อย่างฉลาด ห้ามนั่งรถเกินอย่างละยี่สิบนาทีโอ้โหไอ้อันนี้โหดกว่าข้ามประเทศอีกนะ
โอ้โห
โอ้โหเวทกรรมละ
ห้ามลุกเกินยี่สิบนาที ได้ไม่มีปัญหาไป
นี่ลงมาก็เจอเลยครับป้าอันนี้ใบกระท่อมใช่ไหมฮะ
คนละใบ
ให้ฟรีเราปิดตาแบบพี่บีมอ่ะ
ให้ พี่ปิดด้วยดิ
เอาพี่บีมก็ตอบข้างไง
พี่ต่อข้างอะ
พลังใบ
พลังใบ
ขี่หลังกันไปก่อนนะล่ะคนหนึ่งร้อยเมตร
คนคนละร้อยเมตรเอาด้วยล่ะ
มันก็ได้หนึ่งอันนะเพราะว่าเราจะได้ครบ
ได้เอาไหม เอาไหม
อ่ะหนึ่งร้อยเมตรมาผมขี่พี่ก่อน
ได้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  ได้ขาแข้งกูก็ไม่ค่อยดีมากูมาทรมานอีกแล้วพวกนี้ไอ้ อยู่กับพวกมึงนี่ทรมานตลอดเลยเนี่ย กูจะตายงานเลยนะไอ้ช้ำ ไอ้ ไอ้เหี้ยกูทรมานแรงหนักที่หายตัวตะกระเปียกหนึ่งโคตรหนักเลยไอ้เหี้ยกู โอ้ยเมื่อกี้ จะพูดไม่ถูกเลย
เราเดินออกมาจากจุดเริ่มต้นนะครับเห็นป้ายแล้ว วัดกาหลงเดี๋ยวเราจะไปหาของของดัง
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
ฮะ เชี่ย
หกกิโล
หกกิโลวัดกาหลง อ่ะเดินไปก่อนเราทำที่นี่ให้ครบสี่ภารกิจก่อน
ได้
แล้วเราค่อยเข้ากรุงเทพแล้วทำที่เหลือ
โอเค
อ่า
พี่ว่าตอนนี้พี่ว่าเรารู้แล้วว่าเราอยู่ที่ไหน
ใช่เพราะเราไม่ได้ถามคนเลยนะโทนอาโทนโทเลยป้าอย่างใหญ่เลย
เราอยู่อยุธยาว่ะ
เออ ใช่เราอยู่อยุธยา
ทั้งสามทีมรู้ตัวแล้วว่าเขาอยู่ที่ไหน คิดว่าใครจะชนะ
พี่บอยครับ
อันคิดว่าพี่บอยเหรอผมเอาเอ็มกับนาย เพราะนายมันเก่งแล้วก็เอ็มมันจะตามตามนายนะแบบเป็นเป็นความสามัคคีของทีมเขาดี แต่โทษทีนะชาร์ปลุงชาร์ปชาร์ปไม่เคยชนะอะไรที่มันต้องแข่งความแบบความเร็วนะ ก็เลยโทษทีนะชาบกับแห้งคือคิดว่าพวกเขาไม่ชนะหรอก แต่ก็ยังเป็นกำลังใจให้พวกเขานะ ทีมนายและเอ็มเริ่มทำภารกิจช่วยคนแก่และถ่าย TikTok ส่วนอีกสองทีมเลือกเริ่มเดินทางและทำภารกิจระหว่างทาง
ใช่
นี่เดินเดินเท้าเปล่าแล้วมีตีนเดินเว้ยเออ
เดินต่อ
เราเราเราไปทางตลาดว่ะเพราะว่าถ้าเราไปเข้าตลาดอะเรามีภารกิจเยอะเลยนะได้หลายอย่างเราเดินไปตลาดตะโกนคำว่าสวัสดีไหมไม่เน็ตก็ยังได้เลยใช่ไหมแล้วเราเจอคนกงคนแก่เราไปช่วยถือของอะไรเงี้ย
เออ
เราก็ได้แล้วอีกอีกอีกสองละอย่างน้อยๆก็มีสองแล้วนะ
เออโอเคเลย ได้ได้ได้
นี่นี่นี่คันนู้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 นคันนู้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 นไม่ใช่คันนี้ ยันลูกตะกร้อ มหาอุดวัดกาหลงเดี๋ยวเราหาภารกิจทำอีกหนึ่งอย่างก่อนแล้วก็รอรถไฟแล้วก็เข้ากรุงเทพกัน
บางน้อยกี่กิโลครับจากนี้ไป ยี่สิบกิโลกี่นาทีครับพี่เกินยี่สิบนาทีไหม เกินใช่ไหมพี่ อ๋อใช่ครับผมจ้างพี่ร้อยหนึ่งไปส่งผมทางไหนไปทางบางน้อยแหละไปลงตรงไหนตรงนั้นเลยแค่ยี่สิบนาที
ครับ
น้องอายุเท่าไหร่ครับ
น้องอายุไหนครับพี่ ห้าขวบ ห้าขวบวันนี้
อ๋อ
โอเคไป
อ่าขอถ่ายรูปคู่หน่อย
ภารกิจเราขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปคุณหน่อยแล้วตรงนั้น
เอาถ่ายรูปคู่หน่อยอ่าถ่ายตอนนี้ตอนนี้เราอยู่ในตลาดนะ
ใช่ครับตอนนี้
มา มา
ก็เป็นกลางตลาดเลยนะครับ
การตลาดมา
เดี๋ยวเราจะทำภารกิจตะโกน
โอเคหนึ่งสองสามสวัสดีครับผมมายเมทเนท
สวัสดีครับผม โอ้แตกตื่นทั้งตลาด
โอ้ ย
แตกแตกตื่น
แตกตื่นทั้งตลาดเลย
อะไรเนี่ยพี่ตกใจหมด
เฮ้ยขณะที่เรารอให้ทุกคนทำภารกิจชิวๆนะเราก็เจอสะพานสวยแบบนี้ ต้องใช้รูปลง ไอ จี นะ ไปจีบสาว ไปออยสาวนะ อย่าลืมไปติดตาม ไอ จี My Mate Nate ด้วยนะ
คือเมื่อกี้มาถึงตรงนี้แล้วมีคุณพี่เขาบอกว่าถ้านั่งรถไฟไปทางเนี้ยมันต้องไปต่อเรือ
ไปต่อเรือทีเนี้ยมันจะทำให้เราเสีย
เสียเวลาก็เลยเขาก็เลยแนะนำว่านั่งสองแถวไปมหาชัยไปขึ้นรถไฟที่มหาชัย
อ่า
แล้วก็จากมหาชัยยาวเข้าวงเวียนใหญ่เข้ากรุงเทพเลย
ใช่
โอเค
เอ็ม
อ่า
ต่อไปนี้เราต้องโบกรถแล้วเดินไม่ไหวแล้ว ไกลเหลือเกินใช่
ไกลเกิน ไกลมาก
นี่ครับรอรูรถลองโบกดิลองโบกดิโอ้เขาเข้าในเลย เขาเข้าในเลยโบกอะไรไม่จอดเลย เฮ้ย ทำไมมันยากอย่างนี้โบกอีกโบกอีกคันนี้โบกอีก เฮ้ยพี่เขาจอดเฮ้ยพี่เขาจอดเฮ้ยพี่เขาจอดผมขึ้นไปด้วยได้ไหมทางหลัง ขึ้นไปเลยพี่เอ็มไปขอบคุณมากเลยครับนั่งหน้าเลยพี่เอ็มนั่งหน้าพี่เขาเลย พี่เขาไปลงไหนผมลงนั้นแหละ
เฮ้ย
อ่ารถสองแถวพี่มึงไม่เรียกไอ้เบี้ยมึงวิ่งตามมึงวิ่งตามไอ้
รถ ไอ้บี้เข้าไปด้วยกัน
มึง มึงวิ่งตามไปสิ โถ่ไอ้เปี้ยว
ก็ให้ทำยังไงก็คือเปลี่ยนแก๊สอยู่แล้วให้เพียวเพียววิ่งไปก่อนอย่างนี้เหรอ
เปิดแล้วครับเรียบร้อยครับ มึงให้เขาจอดก็ได้เป็นอย่างนี้มันถึงแพ้ทุกเกมไง
แต่ละทีมมีความคืบหน้าในการทำภารกิจฉาบกับแห้งทำหลายภารกิจในตลาด
ตอนนี้มีร้านขายใบกระท่อมไหมครับ
บอยและเพียวนั่งสองแถวและแท็กซี่ไปเรียบร้อยแล้วส่วนนายและเอ็มลงจากรถโบกและขึ้นตุกๆเพื่อไปต่อ
เอาให้จบไปเลย
เลือกให้กันเลย
เดี๋ยวผมเลือกโอ้โหดีเลยผมเลือกให้พี่ดีๆเลยพี่แห้ง
เอา
จัดไป
เอาดีๆหน่อยสิ
นี่ไงดีเลยนี่ไงใส่สบายโอ้
เอา เอาเนี่ยนะเนี่ยนะ
ใส่สบายเสื้อต้องเข้าชุด
เฮ้ย เฮ้ย มันจะดีเหรอ
ดีพี่แห้ง
อ๋อได้ได้เอาชุดนี้ใช่ไหม
อ่า อ่า
อ่านี่นี่นี่แว่นเอวลอยเอวลอย
พี่
เอวลอย
อันนี้ไม่ใช่นกธรรมดานะ
ต้องไร
นกอินทรี
อุ้ย
โอเคเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยเราต้องเปลี่ยนเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่
เราต้องเปลี่ยนเลย
ครับ
อะไร
อ๋อเปลี่ยนไม่ได้เหรอ
ไม่ทันแล้วจ่ายตังอะไรไปแล้วใส่ไปแล้วด้วย
มึงเอาเสื้อยืดให้กู โอ้ตายแล้วดูชุดดิเขาก็จะนึกว่านางตานีคุณหลุดมาจากไหนเนี่ยไอ้บ้าดูดูชุดเขาดูชุดเขากับชุดผมเนี่ย
โอ้เป็นไงล่ะโอ้ได้พี่ไป
ไปไปมันบอกไปแล้วมันดูผมสิ มันบอกไป
ตอนนี้เราอยู่มหาชัยเมืองใหม่แล้วตรงข้ามตลาดตลาดจะอยู่ฝั่งนู้นนะฮะก็คือจะทำการรอรถเพื่อที่จะเข้ากรุงเทพต่อ
หกชั่วโมงผ่านไปแล้วตั้งแต่ทุกคนโดนปล่อยทิ้งและแล้วทั้งสามทีมเดินทางมาถึงกรุงเทพเรียบร้อยแล้วใครจะมาเจอผมก่อนรอดูเลยนะครับ
สวัสดีครับผมมายเมทเนทครับ
สวัสดีครับ ไปแมนเด อะไรวะเนี่ย
โอเคน่าจะได้นะน่าจะได้เรียบร้อยน่าจะตลาดเรียบร้อยป่ะ
หนึ่ง พี่ครับเดี๋ยวผมจะตะโกนนิดนึงนะครับขอโทษนะครับผม หนึ่งสองสามสวัสดีครับผมไมเมเนท ไปเดี๋ยวเดี๋ยวโดนตีน
มีใครเล่น TikTok ไหม เออเล่น
นั่นแหละ
TikTok ไหมเล่น TikTok ไหม
ช่วยหน่อย
เล่น TikTok ไหมโอเค
กำลังพี่กำลังทำภารกิจอยู่ ทำภารกิจอะไรครับ
ถ่ายคลิปพี่ลง TikTok เราหน่อยดิพี่งานเร็วเร็วเร็ว
quest สุดท้ายทำไปแล้ว
เดินในตลาด ครบ
เดินครบ
แล้วก็ รถตู้
รถตู้ ตอนนี้เราเหลืออะไรบ้าง
ที่เป็นไปได้นะ
อ่า
คือตุ๊กตุ๊กรถไฟ
รถไฟฟ้าเออ
จักรยานแล้วก็ขี่หลัง
เฮ้ยรถรถเมล์
เออรถเมล์ด้วย
รถเมล์ก็ได้อนุสาวรีย์แม่งได้ทุกที่เลย
เออแต่รถเมล์ยี่สิบนาทีจากตรงนี้ ไปไม่น่าถึงร้อยเมตร
ติดชิบหายเลย
รถเมล์กรุงเทพอะนะ
เออ
นี่ครับถ่ายรูปเลยพี่เอ็มโอเคเอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ของเพียวอย่างนี้น่าจะได้
ได้
ได้ไหม
ได้
อ่าต่อไปตาเพียวแล้ว
เอ้ยสีสีนี้ดีไหม ที่สีฟ้าดีอ่ะ
ได้ได้เอาไงได้อ่ะสีฟ้าก็ได้ปะ
อ่า
ไปจ่ายตังค์อันนี้มีแฟนยังครับ ขอขอขอเบอร์ได้ ขอเบอร์ได้ไอ้ได้ปะได้
อ่าติดแล้วนะ
ติดแล้วโอเค
เดี๋ยวอุ้ยพี่แห้งคนนี้คนนี้คนนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อบีค่ะ
ชื่อบีมีแฟนยัง
ไม่มี
ไม่มีพี่ขอเบอร์ได้ไหม
ใช่ครับ
เอาเบอร์ห้องไปก่อนแล้วกัน
อุ้ย เบอร์ห้องเลยเหรอ
เป็นภารกิจเป็นภารกิจจริง
เออไม่ผมผมหวังจริง
ไม่ค่อยมาทำภารกิจแต่มันเหมือนจะไม่ใช่ภารกิจแล้วเนี่ยเหมือนจะจริงจังจริงจังมากอย่าเอาเรื่องส่วนตัวลงกับเรื่องงานเลยเพื่อน
นะครับเราก็ได้เบอร์น้องเขาแล้วครับจีบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม
ได้แล้วครับ
ได้แล้วครับผม
คุณคุณแล้วคุณเก็บไปไหนเมมไม่ได้เครื่องมั้งครับ
เมมแล้วครับผม
เมมแล้ว
ผมเห็น เด็กเสิร์ฟในร้านเนี้ยจีบไหม
เมื่อกี้พี่สั่งน้ำไปละเดี๋ยวเขาเอาน้ำเปล่ามาส่ง
จีบเลยไหม
จับไปเลย
ใครจะจีบ
ได้ดิ
ให้ผมจีบอ่ะ
โอ้ลูกเราลูกชนนายพระรามสามต้องมาแล้ว
ได้ พี่ครับ ถ้าเกิดผมจีบพี่ได้ไหม อ่าใช่ขนมจีบไม่เอาอ่ะผมขอเบอร์พี่ได้ไหม ไอ้ได้ เฮ้ยอันนี้ก็เหมือนการจีบใช่ อ่าใช่พี่อันนี้ก็เหมือนอันนี้อันนี้ก็เหมือนการจีบสาวใช่ไหมพี่ผมขอเบอร์พี่ได้ใช่ไหม นี่นะนี่นะนี่นะสวยจริงๆสวยทั้งสวยทั้งภายนอกและสวยทั้งจิตใจอ่าโอเคขอบคุณครับนี่นะเบอร์นะได้แล้วนะกดโทรแล้วนะ กดโทรแล้วนี่นะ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 ติดนะนี่นะโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากเลยเราอะสุดยอด
เมื่อกี้เบอร์หลุด
ระวังรอให้พวกเขาเดินทางแล้วก็ทำภารกิจไม่รู้จะทำอะไรนะครับแล้วก็ช่วงนี้ <laughs> ผมโสดนะครับก็เลยสิ่งที่เราจะทำคือถ่ายรูปเอาไปออยสาวนะครับใน Instagram
ครับหนึ่งสอง
นี่ช่างภาพเขาสั่งท่าขาซ้ายไอ้ขาขวาขาขวาผมก็ขยับแบบนี้ขาขวาอะไรนี่ก็ขาซ้ายเฮ้ย
I see the hate, they don't wanna see me win. Bank deposits, I got more coming in. Top down, throw the money in the wind. I don't want it all.
มาแล้วนะครับ พอ พอเดี๋ยวตอนนี้ เราไปหาที่พักไปนอน ไปพักผ่อน นายและเอ็มเริ่มหาของขลังในวัดสวนชาบกับแห้งเริ่มหารถเต่าที่ตลาดรถไฟส่วนบอยกับเพียวเริ่มเดินทางมาถึงพิกัดสุดท้าย
น้องอายุเท่าไหร่ละ น้องอายุเท่าไหร่ละ โอเคไปไปโอเคของเขาของ
อันนี้พี่แต่งชุดมาแก้บนเหรอครับ ไม่ใช่ครับ คุณยายพาคุณยายมาวัดนะครับวันนี้ โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะบูชานะครับผมของดีของที่วัดนะครับ นี่คือเลย แก้วสารพัดนึกนะจ๊ะ
ตอนนี้ครับ พี่เอ็มขี้ออกมาเสร็จแล้วไม่ถึงสองนาที ฝนตกดู อี พี นี้เราน่าจะแพ้ เรายอมรับเลยคลิปนี้น่าจะแพ้
ยอมรับเลยว่าเป็นคลิปที่เขาโคตรโหดเลย
ตอนนี้เรา เข้ามาในซอยเขาเรียกว่าซอยพรีเมียร์ไหมไม่รู้
ไม่รู้อะ
ซอยสวนหลวงอะ
เดี๋ยวมัดเชือกดีๆก่อนเนี่ยเดี๋ยวก็เดิน แม่งเป็นคลิปที่โคตรทรมาน
นั่งนั่งยองไม่ไหวแล้วอะ
ทั้งสามทีมทำภารกิจครบแล้วและมุ่งหน้ามาถึงพิกัดสุดท้ายทีมไหนที่เจอผมก่อนจะเป็นผู้ชนะของวันนี้
ถึงแล้วคนละสิบบาทค่าข้าวสวนหลวงรอเก้าเพียว อยู่เขาวงกตเชื่อพี่ เขาปักหลอก อยู่ในนี้แหละ
เขาอยู่กลางน้ำ
เชื่อพี่เข้าไปหาในนี้ก่อน
อย่างที่เบียวบอกว่าเขามีตัวเลือกเรือให้เราเดินทางไปว่าเขาจะให้เราเช่าเรือไปหาเขาที่กลางน้ำ
ไม่บางคนเขาแบบต่างจังหวัดนั่งเรือมาก็ยังดีใช่ไหมแต่พี่ว่ามันมี
ไม่ถ้าสมมติว่าต่างจังหวัดเขานั่งเรือไปแล้วเขาใช้เรือไปแล้วเรามาที่นี่เราใช้เรือเรามีสิทธิ์จะชนะแล้วเพราะคนอื่นมันใช้เรือไปหาเขาไม่ได้
อ่ะอ่ะอ่ะงั้นเชื่อเพียวงั้นเชื่อ
ไปเรือ
เราต้องชนะเราต้องชนะ นู้นเหรอ ยายวิ่งดิยาย
ตอนนี้พี่บอยกับพี่เอาเข้ามาในสวนแล้วแล้วก็ส่วนชาบกับแห้งก็เข้ามาในสวนแล้วนะครับเราจะต้องแบบตีเนียนดูเหมือนว่านักท่องเที่ยวแบบไม่ได้เดินไปไหนไม่ได้อะไรก็ ที่คิดนอนริมน้ำ นอนเพราะถ้าก็ว่าใครเดินผ่านเขาก็ไม่น่าจะเห็น มันจะแบบหาเรายากมากนะครับเดี๋ยวเราแอบไปดูว่าทีมไหนจะชนะ
ไป ไปไป เราต้องชนะ สุดท้ายแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปลุย ผมว่าอยู่กลางน้ำตรงนู้นแน่นอน
เชื่อพี่เราขับไปทั่วเลย
ตอนนี้ คิดว่าไม่มั่นใจแต่ผมคิดว่าผมเห็นบอยกับเพียวขึ้นเรือเป็ด เดี๋ยวเราต้องแบบนอนสนิทไม่ให้เขาเห็น น่าจะใช่ อุ้ยน่ากลัวแล้วน่ากลัวแล้ว
ไม่มีว่ะไม่มี เอา ไป
พายายบอกกำลังกาย
เฮ้ยเราไปเรื่อย
ๆอยู่ไหนวะสวนหลวงก็ไม่ใช่ แคบๆเล็ก
ๆไป เฮ้ยเดี๋ยวอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด เดี๋ยว
หยุดมาขาตาย
กูก็จะตาย
ตอนนี้บอยกับเพียวอยู่กลางน้ำและคิดว่าเมื่อกี้ผมเห็น นายกับเอ็มหรือว่าฉาบกับแห้งกำลังวิ่งมาผมคิดว่าเขาเห็นเราแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปนี้ผมพูดอะไรไม่ได้มันต้องแค่แอบแล้วก็ ตีไปเนียนนะครับ
ผู้หญิง
เฮ้ยนอนอยู่วะน่ะเสื้อขาวดำนั่นน่ะ นอนอยู่วะน่ะตรงนั้นน่ะ
ใช่วะเฮ้ยอันนั้นน่าสงสัย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมีแววอ่ะ มีแววเกงสีดำ
เฮ้ยกูจำหมวกได้
แก
เฮ้ยเราต้องไปถึงก่อนเฮ้ยมันปั่นเรือเป็ดอยู่ เฮ้ย เพียงแล้ว มันปั่นใหญ่เลยมันจ้ำใหญ่เลย
อีกนิดเดียวเดียวหนึ่งสองไป ใช่ เจอแล้ว
เจอแล้ว
บอยกับเพียวกำลังมาทางนี้ อีกคู่หนึ่งไม่รู้จำไม่ได้ว่ามันคือนายนายเอ็มหรือชาแห้ง มันมีคนวิ่งมาวิ่งมาเดี๋ยวแอบแอบแอบ
เพียงแล้ว มันจะถึงแล้วเพียง เฮ้ยเพียงแล้วเพียงแล้ว
ลุ้นเลยลุ้นเลย ลุ้นที่สุดเลยนะครับ
เราต้องชนะ เราต้องชนะเพียงแล้ว นิดเดียวเพียงอึดใจแข็งใจเพียงแล้ว
แล้วดูพี่แห้งนี่ พี่แห้งเป็นคนแก่
เร็วเร็วกว่านี้
ผมเห็นคนวิ่งมาผมเห็นคนในเรือ เราอยู่นิ่งเลย ตามขยับ
พี่โดดน้ำพี่โดดน้ำว่ายไปเลย พี่บอยพี่ต้องโดดน้ำว่ายไปเลย
กูโดดไปตอนนี้ตะคริวแดกตาย
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ไอ้เบี้ยว
พี่เราชนะ
พอแล้วเพียว พอแล้วเพียว มึงกับกูทำดีที่สุดแล้วเพียว
โอเค
แล้วคิดดูใส่ชุดเนี้ย ใส่ชุดนี้ตั้งแต่พนมสารคามไอ้บ้านี่มันเอาไปใส่อายเขาชิบหายเลย
แป๊บเราชนะพี่แห้ง
โอ้ยสะใจสะใจเว้ย
ถึงทีมนี้มาก่อนแต่เราต้องเช็คว่าเขาทำภารกิจครบหรือเปล่าเขานั่งรถถูกต้องหรือเปล่าถ้าไม่ได้นะ บอยกับเพียวก็ยังมีโอกาสชนะนะ
นี่อย่าเพิ่งนี่แค่สองใช่ไหมจริงๆใช่ไหมไม่ไอ้นายไม่ไปแอบอยู่ตรงพุ่มไม้ไหนใช่ไหม
เดี๋ยวขอขอเช็คขอเช็คภารกิจให้ครบก่อนครับ
I don't really need that, that sick go. Really, I don't really need that, your sick go. Really, I don't really need that, that sick go. Really.
เฮ้ยภารกิจครบแล้วนะครับ
เย้
เดี๋ยวเหลือเดินทางคุณใช้อะไรมาเดินทางบ้างการเดินทางแรกมันต้องครบห้าอย่าง
ครบโบกรถ
รถรถตุ๊กตุ๊ก
โบกรถ ตุ๊กตุ๊ก
จักรยาน
จักรยาน
มอไซค์
มอเตอร์ไซค์
แล้วผัดกันขี่หลังเนี่ย
พากันขี่หลังแล้วถ้าคุณทำขนาดนั้นคุณมาถึงกรุงเทพเร็วขนาดได้ได้ไง
รถตู้ไง
ตู้
นั่งนานเท่าไหร่
สองชั่วโมง
บอยกับเบียว
อะไร
อะไร
นี่นี่
อ่านอ่านอดการอ่านกดให้ดี
ละเอียด
กลับได้ยังไงอ่ะ
ห้ามนั่งรถเกินอย่างละยี่สิบนาที
เฮ้ยมันจะกลับมายังไงดียี่สิบยี่สิบว่ะ
มันจะนั่งยังไง
อันนี้คือไม่ได้อ่านกติกาใช่ไหม
อ่าน
อ่านเราเข้าใจผิด
ใช่ก็นึกว่าขากลับแบบนั่งยาวๆได้เลย
เออนึกว่าแบบ
อ่ะ
เดินเป็นสิบกิโล
เดินเป็นสิบนั่งรถตู้โอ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 ้เดี๋ยว
ขอเพื่อว่าทีมนี้จะชนะขอดูภารกิจหน่อยคือครบไหม
ครบ
ร้อยทุกอย่างตามรูป
ตามรูปเป๊ะ
โอเคแล้วไม่ได้นั่งอะไรเกินยี่สิบ
ไม่ได้นั่งเกินยี่สิบ
โอเคบอยกับเบียวชนะโอเคดีใจด้วยสำหรับบอยกับเพียว
ชนะจริงใช่ไหม
ชนะจริง
เย้ ล้มล้างคำสาปเอ้ยล้มล้างคำสาป
ยิ่งมีบอยอยู่ด้วยผมไม่เชื่อเด็ดขาด
เออยิ่งบอยไปกับเพียว
ตัวอันตรายได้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 โดนสเก็ต
ไม่อยากจะบอกว่า
โปร่งใส
ขึ้นรถอ่ะถ่ายนาฬิกาตลอด
เอ้ยแกถ้าว่าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง My Mate Nate ช่อง
นี่วิวของครับผม
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแกเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ